สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สมมาทำเมนู ผัดกะเพรามากินผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราหมูสับ แล้วก็ไข่เจียวชะอม ทำเมนูง่ายๆวันนี้ค่ะ ผัดกะเพราผัดกะเพรา อือฮึ อืม พริกด้วย ทำไมมีผมด้วย กินข้าวกับหลานค่ะ หมูแดดเดียว ทำเอง ใหม่ด้วยทอดใหม่